ฮัลโหลเพื่อนๆ จากเมื่อตอนบ่ายนะจ๊ะ ที่เฟิร์นบอกว่าไปแม็กมาไปแต่งหน้ามาอ่ะดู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  ดู ตอนนี้หน้ามันและแต่งได้ประมาณสัก หลายชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะ นี่ดูหน้าดูหน้า แต่งแล้วเปลี่ยนไปเลยไหม เปลี่ยนไปเลย นี่คือนี่นะ ชุดออกเที่ยวเป็นแบบนี้นะ สบายสบายเบาๆ เขาบอกว่าแบบเบาๆนะ คืนนี้เราจะไปนั่ง drink กันที่ The Met ใครรู้จัก The Met อยากเจอตามไปเลยนะ โอเคป่ะ ตามนี้นะ เมื่อพูดไปนะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงมากๆ ขอบอกตรงๆนะ ใครอยากเจอตามไปที่ The Met นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพึ่งเฟิร์นมีวิตามิน ครีมทาผิวนะ เป็นน้ำทาผิวของ AC น้องชายใช้อยู่ทาที่หน้านะ หน้าเริ่มขาวแล้ว สิวก็หายนะ แล้วทาตัวได้ ทา ขา ทาแขน ทาได้ทั้งตัวนะ แล้วก็หน้าด้วย นะ แล้วก็ กล่องหนึ่งจะเป็นกล่องละ 250 บาทนะ ใครสนใจทักมาทักมา ไลน์ก็ FN เอ้ย ไม่ใช่แล้ว เอาไว้เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะ แล้วถ้าใครสนใจทักมานะ นี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย